โอเค
ครูกั๊กครูกั๊กครูกั๊ก
กูเหนื่อย
ไม่ใช่ม้านะ
เออ กูเหนื่อยแทนแทนมึง
ครูกั๊กแล้ว
ครูกั๊กบอกกูเหนื่อย
อย่าคูนะ
เออ
อย่าสะดุด
แข่งเสร็จนี่ผอมเลยเนาะ อ้อมกันเนาะ
อันนี้ตัดแล้ว อันนี้
เหนื่อยอะกูบอกกูเหนื่อย
ใช่ครับมันเหนื่อยใช่มันต้องตัด จริงๆมันต้องออมครับ
ไอ้นี่คนแพ้อากาศมันสู้จมูก
ไม่สะดุดมือนี้ก็มาแล้ว
จบยัง
ยังจบเครื่องนี้ครับจบเครื่องนู้นจบเครื่อง
ตอนนี้ทุกคนหมุนหมดไหมเนี่ย
รู้แล้วทำไมครูถึงผอม
ไป
หุ่นดีเลยอะ
ผู้เสียสละ
ตัด ตัดอย่างเดียวนี่ครับแข่งอย่างเงี้ยวิ่งเอออย่านะ เครื่องสุดท้าย เออ
เอาไม่ได้เดี๋ยวมันไม่ได้บรรยากาศกองเชียร์จบครูกั๊กสลบ
ตบมือให้ครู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 
คุณนม
บอกครูก้าคนนี้อีกคน